เอ ไอ ปะทะโลกการเงินแห่งอนาคต สองยักษ์ใหญ่ ใครคือผู้ชนะตัวจริงในสมรภูมินี้ วันนี้เราจะมาประชันกันระหว่างสองโครงการระดับแนวหน้า Bittensor TAO และ Hedera HBAR ในสถานการณ์ที่ทางเลือกมีจำกัด และเงินทุนต้องถูกใช้อย่างเฉียบคมที่สุด การตัดสินใจเลือกเพียงหนึ่งเดียวจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง
ใช่เลย นี่คือการเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัด เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในมุมมองของการลงทุน เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง เงินทุนของเรามันมีจำกัด การเลือกสินทรัพย์ที่กำลังอยู่ในจุดน่าสนใจต้องทำอย่างเด็ดขาด แทนที่จะแนะนำทั้งสองโครงการ เราจะฟันธงเลือกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ดีเลย เริ่มกันที่ยกแรก ปัจจัยที่เป็นหัวใจและจิตวิญญาณของโลกคริปโต นั่นคือการกระจายอำนาจ พลังในการต้านทานอำนาจควบคุมจากส่วนกลาง แต่ดูเหมือนว่าในปัจจุบันหลายคนเริ่มมองข้ามสิ่งนี้ไปแล้ว
เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะ เพราะนักลงทุนยุคใหม่บางส่วนอาจจะมองว่าการกระจายอำนาจเป็นเรื่องอุดมคติ แต่สำหรับนักลงทุนที่เข้าใจแก่นแท้ มันยังคงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดเสมอมา เพราะอำนาจจากส่วนกลางเพียงจุดเดียว สามารถสั่งยึดเงินหรือปฏิเสธสิทธิ์ในการทำธุรกรรมของเราได้ในพริบตา นี่คือความน่ากลัวของระบบรวมศูนย์
พอเรานำ Bittensor กับ Hedera มาเทียบกันในประเด็นนี้ ภาพมันต่างกันคนละเรื่องเลย
ต่างกันอย่างสิ้นเชิง Bittensor นี่คือต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่มีการกระจายอำนาจสูงสุดในอุตสาหกรรม สูงจนอาจจะเทียบเท่าได้กับ Bitcoin ด้วยซ้ำ มูลนิธิ Open Tensor ก็วางตัวเป็นกลางอย่างที่สุด ไม่มีการลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การปล่อยเหรียญ TAO ในแต่ละบล็อก จะมอบให้กับ subnet ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่านั้น ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือการเป็นคนวงในไม่มีผลใด ๆ กับระบบนี้ ทุก subnet อยู่ในสภาวะการแข่งขันตลอดเวลาเพื่อพัฒนาและรับรางวัล เป็นระบบที่วัดกันที่ผลงานอย่างแท้จริง อืม แต่นี่แหละคือความสวยงามของระบบตลาดเสรีที่แท้จริง การแข่งขันที่ดุเดือดคือตัวกระตุ้นนวัตกรรมที่เร็วที่สุด ใครก็ตามสามารถเริ่มต้น subnet ของตัวเองได้ หรือแม้กระทั่งคู่แข่งด้าน เอ ไอ จากโลกภายนอกก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ทันทีหากต้องการ มันบังคับให้ทุกคนต้องดีที่สุดตลอดเวลา
ฟังดูเป็นสนามรบที่ยุติธรรม แต่ก็โหดร้าย แล้วฝั่งของ Hedera เป็นยังไง
Hedera คือนิยามของ chain ที่ครอบคลุมโดยองค์กร มันคือ permission chain หรือ chain ที่ต้องได้รับอนุญาตก่อนเข้าร่วม
คำว่า permission chain หรือ chain ที่ต้องได้รับอนุญาตเนี่ยสำหรับผู้ฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคย มันหมายความว่ายังไง มันต่างจาก Bitcoin หรือ Ethereum ตรงไหน
เป็นคำถามที่ดีมาก พูดง่ายๆ ก็คือมันเหมือนคลับส่วนตัว Bitcoin เปรียบเสมือนสวนสาธารณะ ที่ใครจะเข้ามาเดินเล่นก็ได้ แต่ Hedera เป็นเหมือน Country Club สุดหรู ที่ต้องได้รับเชิญและผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการ ซึ่งก็คือบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ไอ บี เอ็ม และ Google ถึงจะเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบธุรกรรมได้ ไม่ใช่ใครก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสภาบริหารได้
ผมเข้าใจมุมของนักคริปโตสายอนุรักษ์นิยมนะ แต่ในทางกลับกัน การที่ Hedera มี ไอ บี เอ็ม กับ Google อยู่ในสภาบริหาร มันไม่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจให้กับนักลงทุนสถาบันหรือภาคธุรกิจมากกว่าเหรอ ความเป็น permission อาจจะเป็นจุดขายสำหรับโลกธุรกิจก็ได้
ถูกต้องเลย นั่นคือจุดขายหลักของ Hedera สำหรับโลกธุรกิจและสถาบันการเงินที่ต้องการความแน่นอนและความรับผิดชอบ การมีชื่อแบรนด์ใหญ่ค้ำประกันช่วยลดความเสี่ยงในมุมมองของเขา แต่มันก็แลกมาด้วยการสูญเสียแก่นแท้ของการกระจายอำนาจไปโดยสิ้นเชิง
ชัดเจนมากในยกนี้ ถ้าเรายึดมั่นในหลักการดั้งเดิมของคริปโต ชัยชนะต้องตกเป็นของ Bittensor อย่างเอกฉันท์แม้ว่าโมเดลของ Hedera จะมีเสน่ห์ดึงดูดสำหรับโลกธุรกิจก็ตาม ชัดเจนว่าในเชิงปรัชญา Bittensor ชนะขาด แต่ในโลกการลงทุน ปรัชญาอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ทีนี้มาว่ากันเรื่องเงินเลยดีกว่า อะไรมีศักยภาพที่จะสร้างมูลค่าได้มหาศาลกว่ากัน ระหว่างสมองกล เอ ไอ ของ Bittensor กับระบบการเงินแห่งอนาคตของ Hedera
มาดูกันที่ตัวเลขและข้อเท็จจริงเพื่อตัดสิน เริ่มจาก Bittensor ก่อน ตอนนี้สร้างรายได้ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ต่อปี โดยมูลค่าตลาดที่ราว สองพัน ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่สูงเกินตัว มันกำลังทำผลงานได้ดีกว่าขนาดของมันมาก สัดส่วนรายได้ต่อมูลค่าตลาดบ่งชี้ว่ามันยังถูกประเมินค่าต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
แต่คำว่า เอ ไอ ในโลกคริปโตมันกว้างมาก ช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยว่า Subnet ของ Bittensor กำลังทำอะไรกันอยู่จริง ๆ
ลองนึกภาพตามนะ Subnet หนึ่งกำลังสร้างโมเดลภาษาที่สามารถแต่งกวีได้ดีกว่ามนุษย์ ในขณะที่อีก Subnet กำลังวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อพยากรณ์ผลผลิตทางการเกษตรทั่วโลก ทั้งสองแข่งกันเพื่อรับรางวัล TAO เดียวกัน นี่คือตลาดนัด เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งนวัตกรรมเกิดจากการแข่งขันที่ดุเดือด ไม่ใช่การวางแผนจากศูนย์กลาง ความสำเร็จของคริปโต เอ ไอ ผูกติดอยู่กับความสำเร็จของ Bittensor อย่างแยกไม่ออก
ภาพชัดเจนขึ้นมาก แล้ว Hedera ล่ะ มีอะไรมาสู้ในแง่ของศักยภาพการเติบโต
Hedera มีรายได้จากเครือข่ายประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่มูลค่าตลาดสูงถึง สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไมมูลค่าตลาดถึงสูงกว่า Bittensor เกือบเท่าตัวแต่รายได้กลับน้อยกว่าหลายเท่า มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย
เพราะตลาดกำลังเดิมพันกับเรื่องราวที่ต่างกัน จุดแข็งของ Hedera คือการลงมือทำจริงในสิ่งที่โครงการอื่นแค่พูดถึง เช่น การทำงานร่วมกับ Swift เพื่อพัฒนาระบบการโอนเงินที่ถูกและเร็วกว่าเดิมผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชน โครงการอื่นพูดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้มาตลอด แต่ Hedera คือผู้ที่กำลังลงมือทำมันอย่างเป็นรูปธรรม และที่สำคัญคือการเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ สองสองสอง
ไอ เอส โอ สองศูนย์สองสองสอง นี่มันคืออะไร แล้วทำไมเราต้องสนใจ
มันคือภาษาใหม่ที่ธนาคารและสถาบันการเงินทั่วโลกกำลังจะใช้สื่อสารกันในการโอนเงิน ลองนึกภาพว่ามันคือการอัปเกรดระบบการเงินโลกจากโทรศัพท์บ้านไปเป็นสมาร์ทโฟน การที่ Hedera เป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานนี้ทำให้มันอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งในภาคส่วนของการแปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นและระบบการชำระเงินในอนาคต
นี่เป็นการต่อสู้ที่สูสีอย่างยิ่ง ทางหนึ่งคือการปฏิวัติด้วยปัญญาประดิษฐ์แบบกระจายศูนย์ อีกทางคือการปฏิวัติระบบการเงินโลก โดยร่วมมือกับผู้เล่นรายเดิม ทั้งสองเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มเติบโตมหาศาล
มีข้อได้เปรียบในแง่ของการประเมินมูลค่าในปัจจุบัน แต่ Hedera ก็มีข้อได้เปรียบในเรื่องการเชื่อมต่อกับโลกการเงินจริง
ผลลัพธ์ในยกนี้จึงลงเอยด้วยการเสมอกัน การตัดสินใจขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อในอนาคตของ เอ ไอ หรืออนาคตของการแปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นมากกว่ากัน มันคือการเดิมพันกับวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มาถึงยกสุดท้าย โครงการที่ยิ่งใหญ่จะไร้ความหมายหากไม่มีใครสามารถใช้งานได้ ความง่ายในการเข้าถึงจึงเป็นปัจจัยชี้ขาด
ความแตกต่างทางเทคนิคในจุดนี้ชัดเจนมาก Bittensor สร้างบน Substrate ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ Polkadot ใช้
นั่นหมายความว่าอย่างไรสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป
หมายความว่าการจะใช้งาน Bittensor เราต้องใช้กระเป๋าเงินที่รองรับโดยเฉพาะ เช่น Talisman หรือ Subwallet นี่คืออุปสรรคสำคัญในการเข้าถึงสำหรับผู้ใช้งานส่วนใหญ่ที่คุ้นเคยกับระบบนิเวศอื่นอย่าง MetaMask มันสร้างความยุ่งยากและเป็นกำแพงที่ชัดเจน มีทางออกที่ดีกว่ามาก Hedera นั้นเข้ากันได้กับ อี วี เอ็ม หรือ Ethereum Virtual Machine
อี วี เอ็ม อีกแล้ว ช่วยอธิบายให้เหมือนคุยกับเพื่อนหน่อยว่ามันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงเป็นข้อได้เปรียบมหาศาล
ลองนึกว่า อี วี เอ็ม คือระบบปฏิบัติการ Android ของโลกคริปโต นักพัฒนาส่วนใหญ่สร้างแอปบนนั้นอยู่แล้ว การที่ Hedera รองรับ อี วี เอ็ม ก็เหมือนกับการเปิดตัวมือถือใหม่ที่ลงแอปจาก Play Store ได้ทันที มันเปิดประตูสู่ผู้ใช้และแอปพลิเคชันนับล้านโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องเริ่มสร้างทุกอย่างจากศูนย์ แม้ Hedera จะมีกระเป๋าเงินของตัวเอง แต่ความเข้ากันได้กับ อี วี เอ็ม ทำให้การเข้าถึงและการผนวกรวมกับเชนและแอปพลิเคชันอื่นทำได้ง่ายกว่ามาก
สู่ผู้ใช้งานและนักพัฒนาจำนวนมหาศาล ผลการประชันคือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง ยก Bittensor ชนะด้านการกระจายอำนาจ Hedera ชนะด้านการเข้าถึง ส่วนด้านการเติบโตนั้นเสมอกัน แล้วใครคือผู้ชนะที่แท้จริง
ผู้ชนะคือ Bittensor แต่เป็นชัยชนะที่เฉือนไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อะไรคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Bittensor เป็นผู้ชนะ ทั้งที่คะแนนออกมาเสมอกัน และดูเหมือนว่า Hedera จะใช้งานง่ายกว่ามาก
เหตุผลหลักอยู่ในคำเดียว อุปสรรคคือโอกาส ความยากในการเข้าถึง Bittensor ในปัจจุบัน คือจุดแข็งที่สุดสำหรับนักลงทุน มันเป็นกำแพงที่กีดกันคนส่วนใหญ่เอาไว้ เหมือนกันในอดีตที่เราเข้าไปซื้อเหรียญในช่วงแรก ๆ ที่ยังไม่มีใครรู้จัก แล้วราคาก็พุ่งขึ้นทันทีเมื่อมันถูก list บนกระดานเทรดใหญ่อย่าง Binance หรือ Coinbase
หมายความว่าความยุ่งยากในการใช้งานตอนนี้ คือโอกาสในการทำกำไรก่อนคนอื่น
ถูกต้อง เราทำกำไรได้ด้วยการซื้อตอนที่มันยังหายาก และความยุ่งยากในการเข้าถึง Bittensor ในตอนนี้ก็คือสิ่งนั้น มันเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงสำหรับทุกคน แต่ถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้ก่อนคนอื่น อุปสรรคนั้นจะกลายเป็นแหล่งผลกำไรมหาศาลสำหรับเรา เมื่อเวลาผ่านไป การเข้าถึงมันจะง่ายขึ้นสำหรับทุกคน และเมื่อมันโอกาสมหาศาลก็จะลดน้อยลงไป
เหมือนกับการเข้าไปในงานปาร์ตี้ก่อนที่ประตูจะเปิดกว้างสำหรับสาธารณชน
และยังมีอีกปัจจัยหนึ่งคือมูลค่าตลาดที่ต่ำกว่าของ Bittensor เมื่อเทียบกับ Hedera การมีมูลค่าตลาดที่ต่ำกว่าทำให้มีพื้นที่ให้เติบโตได้มากกว่าเสมอ เมื่อทุกปัจจัยเท่าเทียมกัน การเลือกโครงการที่มีขนาดเล็กกว่าย่อมดึงดูดใจมากกว่า นี่คือการเดิมพันกับเรื่องราวของ เอ ไอ ในโลกคริปโต ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทรงพลังและมีศักยภาพมหาศาลที่สุดในทศวรรษนี้
แม้ว่าทั้งสองโครงการจะเป็นการลงทุนที่ยอดเยี่ยม แต่หากต้องเลือกเพียงหนึ่งเดียว เราขอเลือกยืนข้าง Bittensor เพราะอุปสรรคในวันนี้คือผลกำไรในวันหน้า ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่